สวัสดีครับวันนี้ของผมเฟิร์สครับในช่อง The Peak นะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับไมค์ตัวนี้ที่ผมใช้งานนะครับมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับกับเจ้าตัว Sony นะครับ ecm b10 ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีรุ่นพี่นะครับที่เป็นรุ่นนะครับเจ้าตัว b1m ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับประสิทธิภาพดีกว่านี้แต่เหตุผลนะครับที่ผมซื้อเจ้าตัวนี้นะครับคือผมนะครับต้องการหาไมค์ shotgun นะครับคุณภาพที่ดีๆตัวหนึ่งนะครับในราคานะครับที่ไม่สูงมากเพราะโดยปกติแล้วนะครับเจ้าตัวไมค์หัวกล้องแบบนี้นะครับผมจะมีอยู่ สอง ตัวเนาะก็จะมีนะครับเจ้าตัว Boya ตัวนี้นะครับราคาแบบไม่แพงมากๆเลยนะครับถ้าจะไม่ประมาณพันสองพันแล้วก็จะมีนะครับเจ้าตัว Rode นะครับ VideoMicro ตัวนี้นะครับก็จะประมาณ สามถึงสี่พัน บาทครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เจ้าตัว Rode ซึ่งถามว่าคุณภาพมันโอเคไหมมันก็คุ้มค่านะครับกับราคานะครับที่จ่ายไปแต่ในวันหนึ่งครับก็อยากได้คุณภาพนะครับที่มันดีนะครับกว่าเจ้าตัว Rode VideoMicro ตัวนี้ก็ด้วยความที่ Sony นะครับบอกนะครับเจ้าตัว BCM b10 ตัวนี้มาพอดีนะครับก็เลยอ่ะจัดมาใช้กันซะเลยนะครับซึ่งในการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับก็จะมีนะครับในการใช้งานนะครับที่ผมไป test ที่ญี่ปุ่นก็จะมีให้ลองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูใน part นั้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว ecm b10 ตัวนี้ครับถ้าให้พูดถึงสเปคนะครับเจ้าตัว BCM b10 ตัวนี้นะครับแบบเร็วมากๆนะครับตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนนะครับทั้งหมด สี่ ตัวนะครับภายในนะครับในการทำงานร่วมกัน ตัวนี้นะครับจะใช้เทคโนโลยีนะครับ beamforming ครับทำให้เสียงประสิทธิภาพนั้นนะครับค่อนข้างจะดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะรองรับสัญญาณเสียงนะครับแบบดิจิตอลนะครับซึ่งถ้าใครนะครับต้องการใช้แบบอนาล็อกนะครับก็สามารถใช้งานได้ โดยสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลนะครับต้องใช้นะครับกับกล้องนะครับที่รองรับเท่านั้นครับโดยกล้องที่รองรับนะครับจะเป็นนะครับกล้องนะครับตั้งแต่ยุคสมัยนะครับ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ เป็นต้นมานะครับอ่า เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ เอ เจ็ด อาร์ Mark ห้า เอ เจ็ด ซี นะครับ เอ เก้า ทู เอ วัน นะครับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับจะสามารถใช้งานได้ หรือเป็นพวกตระกูล เอ เจ็ด เอส สาม เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ เอฟ เอ็กซ์ สาม นะครับทำงานได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Sony นะครับ ซี วี อี สิบ ก็จะสามารถใช้งานได้ครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้เจ้าตัว Sony ซี วี วัน เอส นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้เลย ใครที่ใช้ Sony ซี วี วัน ธรรมดานะครับสามารถใช้งานได้แต่ต้องปรับโหมดนะครับเป็นโหมดอนาล็อกนะครับใครใช้ เอ เจ็ด สาม นะครับหรือกล้องที่เก่ากว่านั้นนะครับก็หลายๆตัวครับก็สามารถใช้งานได้ต้องลองไปเช็คกันก่อนนะครับแต่จะสามารถใช้งานนะครับได้แค่ในระบบนะครับอนาล็อกจะไม่สามารถทำงานนะครับในระบบดิจิตอลได้ครับ
เรามาดูนะครับรอบตัวนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับของเจ้าตัว Sony นะครับ ecm b10 ตัวนี้กันครับการใช้งานนะครับผมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับนะครับเจ้าตัวดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับมีเจ้าตัวฟิลเตอร์นะครับก็คือ off นะครับมี แอล ซี นะครับ เอ็น ซี ครับตามระดับมี gain นะครับในการปรับ audio level นะครับในการเข้ากล้องซึ่งต้องมาปรับนะครับเป็นเจ้าตัว manual ก่อนมี เอ ที ที ครับก็คือ gain นะครับที่รับเสียงนะครับเข้ากล้องนะครับแล้วก็มีเจ้าตัว pattern ตัวนี้นะครับให้เรานะครับสามารถใช้งานได้ โดยเวลาเราเปิดนะครับจากเจ้าตัวนะครับเวลาเราใช้งานเนาะตัวนี้นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับในการบอกนะครับว่ามีการรับเสียงนะครับในลักษณะไหนอยู่นะครับซึ่งถ้าเราถอดออกนะครับนี่นะครับมันก็จะหายไปนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับของเจ้าตัว Sony นะครับ ecm b10 ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะ test นะครับเสียงเปรียบเทียบนะครับระหว่างการใช้ไมค์นะครับที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Rode Wireless Go ทู นะครับบวกเจ้าตัว Rode นะครับ Lavalier Go นะครับว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนเนาะแล้วก็ผมนะครับจะมีช็อตหนึ่งนะครับที่เอาเจ้าตัว Lavalier Go ออกเป็นแค่เสียงนะครับจากเจ้าตัว Rode Wireless Go นะครับแล้วก็จะเทียบนะครับกับเจ้าตัว Sony นะครับ ecm-b10 ตัวนี้นะครับในระยะที่ผมกำลังนั่งอยู่นะครับประมาณเมตรยี่สิบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับและนี่นะครับก็คือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัวไมค์นะครับ Rode Wireless Go นะครับบวกเจ้าตัวไมค์สายนะครับ Rode นะครับเจ้าตัว Lavalier Go นะครับตัวแรกเลยก็เสียงที่ได้นะครับก็จะมีความคุ้นชินกันครับเพราะว่าปกตินะครับผมจะใช้ setup นี้นะครับในการถ่ายเป็นประจำอยู่แล้วครับเดี๋ยวเรานะครับมาลองถอดนะครับเจ้าตัว Lavalier ดูกันนะครับว่าเสียงจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมถอดนะครับเจ้าตัว Lavalier Go ตัวนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับคือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัวไมค์นะครับ Rode Wireless Go ทู นะครับเสียบตรงนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด Mark โฟร์ นะครับเหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราสลับไปนะครับในการใช้งานนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับของเจ้าตัว Sony ecm-b10 ตัวนี้ต่อครับและนี่นะครับคือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว Sony ecm-b10 ครับเสียงที่ได้ออกมานะครับก็จะประมาณนี้การ setting ของผมนะครับในตอนนี้นะครับก็คือตัว pattern นะครับจะรับนะครับแค่ด้านหน้าอย่างเดียวตัว noise cancellation นะครับไม่ได้เปิดไว้นะครับแล้วก็การรับเสียงนะครับเป็นแบบดิจิตอลก็เสียงที่ได้ออกมานะครับจากเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ Sony ecm-b10 ก็จะมีความประมาณนี้ครับถือว่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับซึ่งผมจะมีช็อตหนึ่งนะครับที่จะเอานะครับเจ้าตัว Sony นะครับเจ้าตัวกล้องของผมนะครับมาอยู่ไกลๆนะครับและนี่นะครับคือเสียงนะครับที่ได้เลยนะครับจากเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ ecm-b10 แบบใกล้ๆนะครับตอนนี้นะครับผมใช้เลนส์นะครับตัว สามห้า จี เอฟ มันเลยอาจจะมีความแบบเต็มหน้านิดนึงนะครับแต่ผมอยากให้รู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราถ่ายในระยะที่เราถือบล็อกนะครับก็จะประมาณนี้เสียงที่ได้นะครับ indoor ก็จะประมาณนี้ครับมีความแตกต่างนะครับเวลาคุณนะครับใช้งานไกลๆนะครับอยู่ประมาณนิดนึงครับซึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับภาคสนามนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับว่าเฮ้ยในการใช้งานจริงในโหมดต่างๆนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับเรามา test เสียงนะครับที่ได้นะครับจากเจ้าตัว บี ซี เอ็ม สิบ นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับระยะนะครับที่ผมยืนนะครับระหว่างกล้องนะครับกับเจ้าตัวผมเองนะครับ ระยะนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้นะครับผมปรับนะครับเสียงนะครับลักษณะนะครับที่ตรงเลยนะครับถ้าผมเดินมาข้างๆแบบนี้นะครับ เสียงมันจะได้ยินนะครับแบบน้อยลงชัดเจนนะครับ แบบนี้เออแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่ะผมจะให้ทีมงานนะครับปรับนะครับเป็นตัวกลางนะครับ ก็คือมีด้านหน้านะครับแล้วก็รอบข้างนะครับตอนนี้นะครับเสียงนะครับก็ปรับนะครับลักษณะนะครับที่แบบกลางแล้ว ถ้าผมเดินมาข้างๆนะครับ แบบนี้นะครับก็จะได้ยินนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้เลย เออ อันนี้ก็ถือว่าตัวเนี้ยสามารถทำงานนะครับ แล้วค่อนข้างจะดี แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้นะครับทีมงานนะครับพูดหน่อยนะครับให้เราหนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออโอเค แล้วก็ให้ทีมงานนะครับปรับนะครับเป็นแบบรับเสียงนะครับแบบรอบตัวครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเองนะครับ ผมจะลองพูดไปเรื่อยๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ สิบ ห้า ห้า นะครับ ก็
ในลักษณะโหมดนี้นะครับก็จะได้รับเสียงนะครับแบบรอบตัวกันไปเลยครับซึ่งเสียงเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเสียงนะครับลักษณะการตัดเสียงนะครับแบบ เอ็น ซี นะครับก็จะลบนะครับสภาสภาวะแวดล้อมนะครับโดยรอบข้างนะครับแบบชัดเจนมากๆนะครับตอนนี้นะครับผมจะให้ทีมงานนะครับปรับนะครับเป็นแบบ แอล ซี ครับก็คือจะมี noise นะครับในลักษณะนะครับที่ก็จะมีเสียงรอบข้างนะครับมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้นะครับก็จะมีเสียงนะครับที่ได้นะครับจากรอบข้างนะครับมากยิ่งขึ้นซึ่งผมไม่มั่นใจเนอะว่าในตอนนี้นะครับอ่ะตอนนี้ที่ผมได้ยินเลยมันจะมีพวกเสียงเครื่องบินเสียงอะไรด้วยนะครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกระดับหนึ่งนะครับที่เป็นไม่ตัดเสียงอะไรเลยนะครับแล้วก็นี่ก็คือเสียงนะครับที่ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับก็น่าจะได้ยินเสียงพวกรถบรรทุกอะไรด้วยนะครับที่กำลังขับผ่านอะไรพวกนี้นะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเทสเสียงนะครับของเจ้าตัว Sony บี ซี เอ็ม สิบ ครับ
สรุปแล้วนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ Sony ecm-b10 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไมค์ที่คุ้มค่ามากๆนะครับในราคานะครับ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับซึ่งคุณภาพนะครับตัวเสียงนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีมากๆเสียงนะครับอาจจะไม่ได้ดูนุ่มนะครับเหมือนพวก Rode นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆแล้วนะครับข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้สายนะครับเสียบกล้อง Sony นะครับสามารถใช้งานได้เลยแต่นั่นก็คือข้อเสียอย่างนึงครับคือคุณจะไม่สามารถใช้งานนะครับกับกล้องยี่ห้ออื่นได้ครับตัวนี้นะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับให้คุณต้องชาร์จนะครับสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับถ้ามันใส่แล้วมันโยกเยกอ่ะมันจะกอกกอกกอกนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Sony นะครับ ecm-b10 ตัวนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony ecm-b10 ตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์ครับมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับกับการใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้หรืออยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ